เสื้อยืดขวด พี ที มีจุดเด่นและข้อดีอย่างไรบ้างเนี่ยครับสำหรับจุดเด่นคือการเป็นนวัตกรรมใหม่ ในการนำขวดพลาสติกรีไซเคิลมาผลิตเป็นเสื้อผ้าได้อย่างปลอดภัย และสามารถช่วยลดปริมาณขยะของโลกได้นะครับ สิ่งทอจากขวดพลาสติกอย่างโพลีเอสเตอร์ครับซึ่งได้รับความนิยมมาก ในการนำมาเป็นผลิตสิ่งทอนะครับ ทั้งนี้โพลีเอสเตอร์เส้นใยที่มีความแข็งแรงทนทานต้านเกิดความริ้วรอยนะครับทำให้เสื้อยืดรีไซเคิลเหมาะสำหรับในการใช้สภาพแวดล้อมทุกสภาพนะครับ ที่หนักแน่นหรือต้องการความทนทานและมีต้นทุนการผลิตต่ำกว่าเส้นใยธรรมชาตินะครับสำหรับเสื้อผ้าทางเรานะครับ รับผลิตและจำหน่ายและสกรีนนะครับ ท่านที่สนใจงานผลิตกับทางเรานะครับ บริษัทที่รับผลิตเสื้อยืด DTG และเสื้อยืดจากขวดพลาสติกอันดับหนึ่งเรื่องคุณภาพและการส่งมอบ การันตีด้วยประสบการณ์และผลงานมากกว่า สามสิบ ปี อยากได้เสื้อองค์กร เสื้อบริษัท เสื้อเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมร้านเรามีความเชี่ยวชาญนะครับพร้อมให้คำปรึกษาส่งสินค้าเร็วและบริการหลังการขายที่ยอดเยี่ยมนะครับ